สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้ช่องวิทยาพาแซ่บพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ ปลาแซลมอนพี่น้องกินดิบๆนะครับกับชูชินะครับผมชูชินะครับผม สมพักนะครับ <laughs> สมพักญี่ปุ่นบอกกิมจีบอกเอิ้นมาพี่น้อง บ่ต้องพิธีรีตองนะครับสำหรับวิทยานะครับกินเลยมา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  พริกน้ำยังมันก็อยู่นี่แหละพี่น้องเนี่ยนี่ อุ้ยลมแมวพี่น้อง ลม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  หมางเลยผมนี่ อืม อืม เข้าท่าพี่น้อง ชูชิ ชูชิ นี่นี่เอาว่างไว้นี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวใส่อุปกรณ์มันก่อน อุปกรณ์มัน อืม นี่กินแบบนี้ได้เลยพี่น้องผม กินง่ายๆนะครับ นี่ของแท้เขา วาซาบิ ลองเบิ่งพี่น้องครับเนี่ย ฮะ อืม ตาแตก อู้ อู้ของแท้ดีวาซาบิเขาพี่น้อง ของแท้ของแท้ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บๆนี่ลาดจังสีเลยเหรอ นี่ อุ้ย <laughs> โอ้ มามา ต้องวิธีรีดต่อสำหรับวิทยานี่กินเลย นี่นี่นี่ ป๊าด ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับคนบ่กินดิบนะครับผม ปลาแซลมอนนี่มันกินดิบแล้วมันแสบ มันมีรสหวานในตัวมัน อืม อืม แก้มืออีกพี่น้องอู้แต่ว่าแสบวาซาบิมันเฮือนดีนะ วาซาบิของแท้เขาอีดี นี่ อืม โอ้ลมนะ ลมลมพี่น้องลมลม อยู่บนนี้ยินเสียงลมบ่ อืม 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 เดี๋ยว ชิ้นนี้เบิ่งก็ดู ชิ้นนี้เบิ่ง นี่ อู้ อันนี้แรงไหมพี่น้อง วาซาบิไหม วาซาบิแรงครับ ซูชิ ขอบ่ใส่นะครับดอกนี้ขอบ่ใส่อู้ มันแห้งครับพี่น้อง อืม นี่นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืม โอ้พิษเนี่ยแต่มันล่มเนาะพี่น้องเนาะ พิษเนี่ยแต่มันล่ม มันล่มมันล่ม ใส่มือเบิ่งก็ดู ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งปลาเบิ่งริ้วปลานะพี่น้องสดๆเลยนี่ ริ้วปลาสดๆเลย โอ้ล่มล่มล่ม อู้เขาท่าพี่น้อง เขาท่าเขาท่าเขาท่า สอดมันนะ บ่เข้มเลยพี่น้องมันเป็นซอส ซอสออกรสหวานๆมันออกหวานๆแล้วมันแสบ มันกินกับเนื้อปลามัน พอดีกินนะ กับสมผัก อืม อืม ชูชีผมบ่ค่อยมักกินปานใดหรอก แต่แซลมอนนี่มักอยู่ ผมว่ามันหวานดี เนื้อมันหวาน ปาดพี่น้องอืมอืม ใส่สีบังกระโดด อุ้ยขอโทษขออภัยเลยพี่น้องมันลมแห้ง ลมแห้งลมแห้ง อืม ขึ้นดังสองเทือ เป็นไล่ต่างเลยพี่น้อง วาซาบิกันไหมอุ้ยแห้งครับ แห้งแต่ว่าแสบ แต่ว่าแสบ อืม นี่มึงดิล่ะ อืม มันตีครับพี่น้อง ตัวแรงเขาวาซาบิ เอาใส่อีกมึงกูดู มันย่อมแพ้ง่ายปานนั้นดอก เนาะ ลองเบิ่งอีกก่อนดูมันเป็นจังได ของแท้ ของแท้ครับ ของแท้ของแท้ ของแท้มันต้องจังซี่ละ เอา <laughs> โอ้ แต่ว่ามันหินอีหลีพี่น้อง น้ำตาแตกแล้วผมอะ โอ้ย จมูกโล่งเลย ซื้อมาสองกล่องนะพี่น้องอันหนึ่งให้เมีย แต่ว่าชูชีผมบ่ค่อยมากินเดี๋ยวเอาไว้เพิ่นกิน <laughs> ผมกินแต่แซลมอนนี่แหละ เนาะ เพิ่นมากินชูชิไง ภรรเมียมากินชูชิ อืมมันบ่หน่อยเลยพี่น้องเนี่ยที่ผมกินอยู่นี่บ่หน่อยนะ บักหลายด้วยนะเนี่ย อืม แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บเอาอีกกินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยเอา คำใหญ่ๆเลยเนี่ย อืมแน่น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 แต่ว่าบ่เอาวาซาบินะครับพี่น้องบ่ไหว มันขึ้นดัง หืม อืม ล่มพี่น้อง กินยังอยู่ในท้องอยู่ กินแห้ง เอาพอดีพองามพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องป้องปายสู่หูสู่คนนะครับที่รับชมนะครับจนจบคลิปนะครับผมสำหรับวิทยากับมุ้งยังไห้มุ้งยังตอบแทนนะครับผมฝากกดติดตามอ่าเพจนะครับผมเพจ Facebook นะครับวิทยาพาแซ่บนะครับ TikTok วิทยาพาแซ่บนะครับผมและก็ YouTube นะครับผมวิทยาพาแซ่บนะครับผม ไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม